การนั่งทำงานด้วยท่าที่ไม่ถูกต้อง เช่นการนั่งหลังค่อม การวางมือ วางศอก หรือการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมาะกับสรีระ ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการออฟฟิศซินโดรม โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่ใช้กันบ่อยที่สุดอย่างเมาส์ เพราะว่าเมาส์ทั่วไปทำให้การวางข้อมือผิดธรรมชาติ ทำให้เกิดอาการปวดข้อมือหรือชา เมาส์เพื่อสุขภาพ Ergonomic Mouse จึงถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับสรีระการวางมือของมนุษย์ แบบเป็นธรรมชาติและอยู่ในท่าที่สบายมากที่สุดครับ โอเคครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 10 อันดับเมาส์เพื่อสุขภาพยี่ห้อไหนดีในปี 2024 จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากตัวที่ 10 เลยครับ Ugreen MU006 เมาส์เพื่อสุขภาพตัวนี้มาพร้อมกับขนาดกระทัดรัด แล้วก็มีให้เลือกด้วยกันถึง 2 เวอร์ชัน2 ราคา โดยเวอร์ชันแรกจะรองรับเพียง Wireless 2.4 GHz ในราคาที่ถูกกว่า ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งนั่นก็คือรองรับทั้ง Wireless แล้วก็บลูทูธ 5.0 เพื่อการเชื่อมต่อที่หลากหลายยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือรองรับระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นระบบ Windows Mac OS Linux แล้วก็ Chrome OS แถมยังมีน้ำหนักเบาพกพาสะดวก สวิตช์เป็นแบบไร้เสียง เหมาะกับการใช้งานในทุกสถานที่ที่สำคัญเลยคือปรับ DPI ได้ 5 ระดับตั้งแต่ 800 ไปจนถึง 4,000 เลยทีเดียวครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 299 บาท ไปจนถึง 399 บาทครับ ตัวที่ 9 Anitech W230 รุ่นนี้มีให้เลือกถึง 2 สีสันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำ สามารถปรับค่า DPI ได้ 3 ระดับตั้งแต่ 800 ไปจนถึง 1,600 ปรับปุ่ม forward แล้วก็ backward บริเวณด้านข้าง ส่วนน้ำหนักของเมาส์จะอยู่ที่ 111.5 กรัม ไม่หนักแต่ก็ไม่เบาเลยนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือสามารถเชื่อมต่อกับระบบไร้สายได้ถึง 2 รูปแบบ โดยระบบแรกก็คือ Wireless 2.4 GHz ที่ต้องใช้ Nano USB ในการรับสัญญาณจากเมาส์สู่คอมพิวเตอร์ ส่วนอีกระบบหนึ่งก็นั่นก็คือ Bluetooth 5.2 รุ่นนี้ไม่มีแบตเตอรี่ภายในตัวนะครับ ก็จะใช้ถ่านขนาด AA เป็นแหล่งพลังงาน ซึ่งมีข้อดีนั่นก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 549 บาท ต่อไปตัวที่ 8 นะครับ Ugreen MU008 แล้วนี่ก็คือเมาส์เพื่อสุขภาพรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ugreen เลยนะครับ โดยเป็นแบบแนวตั้งที่ทำมุม 57 องศา ที่ด้านข้างออกแบบพื้นผิวมาให้ยึดเกาะกับอุ้งมือได้ดียิ่งขึ้น พร้อมด้วยกับการเชื่อมต่อไร้สาย 2 ระบบ ทั้ง Wireless 2.4 GHz แล้วก็ Bluetooth 5.0 สามารถเชื่อมต่อได้ 3 อุปกรณ์พร้อมกัน รองรับสัญญาณได้ไกลถึง 10 เมตรเลยนะครับ อีกทั้งปุ่มคลิกก็มีเสียงเงียบทำให้ไม่รบกวนผู้อื่นในขณะใช้งาน นอกจากนี้ยังปรับ DPI ได้ 4 ระดับตั้งแต่ 1,000 ไปจนถึง 4,000 ซึ่งรุ่นนี้จะไม่มีแบตเตอรี่ในตัว ก็จะใช้ถ่าน AA เป็นแหล่งให้พลังงานนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 669 บาท ตัวที่ 7 Ergotrend ERGO MOUSE01 Ergotrend เป็นแบรนด์ผู้ผลิตเก้าอี้เพื่อสุขภาพชั้นนำเลยนะครับ จึงมั่นใจได้เลยนะครับว่าในเรื่องของคุณภาพ ซึ่งเมาส์เพื่อสุขภาพรุ่นนี้มีการออกแบบให้ทำมุม 60 องศาเพื่อรับกับสรีระของมือได้พอดี ช่วยลดแล้วก็ป้องกันอาการปวดเมื่อยจากการใช้เมาส์ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ก็สามารถปรับ DPI ได้ถึง 3 ระดับ นั่นก็คือ 800 1,200 แล้วก็ 1,600 รวมถึง Front Back ให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ทำงานด้วยระบบไร้สาย เชื่อมต่อได้ไกลถึง 10 เมตร แต่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ โดยจะใช้ถ่าน AA 1 ก้อนเป็นแหล่งให้พลังงานนั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 889 บาท ตัวที่ 6 Bewell Vertical Ergonomic Mouse เมาส์เพื่อสุขภาพที่มีการออกแบบรูปลักษณ์มาเพื่อให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ลดอาการปวดเมื่อยบริเวณมือแล้วก็ข้อมือด้วยรูปทรงของเมาส์ที่สูงกว่าปกติทำให้ระหว่างใช้งานรูปทรงของข้อมือจะอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างสบาย แต่สำหรับผู้ที่มีมือเล็กอาจจะไม่คุ้นชินแล้วรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่มีความสูงมากเกินไป เมาส์รุ่นนี้หากต้องการใช้งานจึงจะต้องฝึกให้คุ้นชินก่อนถึงจะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ผ่านพอร์ต USB Type C ได้ โดยการชาร์จ 1 ครั้งจะใช้งานได้ยาวนานถึง 15 วันเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,189 บาท แล้วก็ตัวที่ 5 Rapoo MT750S จะบอกว่าเป็นเมาส์เพื่อสุขภาพที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบมาจาก Logitech MX Master 3 ก็คงไม่ผิดมากนะครับ แต่ด้วยราคาที่เบาลงกว่ากันหลายเท่าเลยนะครับ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัด แล้วต้องการใช้เมาส์ในลักษณะเดียวกัน ตัวเมาส์มีทั้งหมด 8 ปุ่ม มีปุ่มที่พิเศษไม่เหมือนใครอย่างปุ่มลูกกลิ้ง หมุนด้านข้างที่สามารถตั้งค่าปุ่มได้ตามต้องการ ส่วนเซ็นเซอร์ใช้งานได้กับหลายพื้นผิว รวมถึงพื้นผิวกระจก นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อได้ทั้ง Wireless 2.4 GHz แล้วก็บลูทูธรวมทั้ง 4 อุปกรณ์พร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,390 บาท ตัวที่ 4 DELUX M618XSD ล้ำไปอีกขั้นเลยครับกับเมาส์เพื่อสุขภาพที่มาพร้อมกับดีไซน์ไม่เหมือนใคร มีการเพิ่มส่วนของแผ่นรองข้อมือ แบบแม่เหล็กที่สามารถถอดออกได้เพิ่มเข้ามา ซึ่งแผ่นรองนี้จะช่วยปรับระดับของข้อมือให้สมมาตรกับเมาส์เพื่อลดอาการเมื่อยล้า โดยที่ไม่ให้สัมผัสกับพื้นผิวของโต๊ะโดยตรง อีกทั้งยังมีการลดน้ำหนักของเมาส์ลงด้วยนะครับ ดีไซน์รังผึ้งที่ถอดล้างทำความสะอาดได้ แล้วก็ภายในมีเอฟเฟกต์ไฟ RGB บริเวณส่วนบนของด้ามจับเมาส์จะมีหน้าจอ OLED สำหรับแสดงข้อมูลการทำงานต่างๆของตัวเมาส์นั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,499 บาท อันดับ 3 Razer BASILISK V3 สำหรับเกมเมอร์มือใหญ่ต้องรุ่นนี้เลย เพราะตัวเมาส์มีการออกแบบ grip กันลื่นด้านข้างให้ยื่นออกมามากกว่าตัวเมาส์ทั่วไป เพื่อใช้รองรับอุ้งมือ แล้วก็นิ้วโป้งให้คุณรู้สึกสบายมือ และก็ป้องกันโอกาสที่มือจะบาดเจ็บให้น้อยลงนะครับ ที่สำคัญเลยมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ไฟ RGB ที่มีมากกว่า 16.8 ล้านสี รุ่นนี้มีปุ่มบนตัวเมาส์มากถึง 11 ปุ่ม รองรับการตั้งค่ามาโครได้อย่างอิสระ ส่วนตัวเซ็นเซอร์ของเมาส์คือ Razer Focus Plus 26K เหมาะกับทุกแนวเกม นอกจากนี้ยังใช้สวิตช์คุณภาพสูงอย่าง Razer Optical Switch ที่มีอายุการใช้งานปุ่มถึง 70 ล้านคลิกเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,990 บาท อันดับ 2 Logitech MX Ergo เมาส์เพื่อสุขภาพตัวนี้มาพร้อมกับ trackball ที่ช่วยลดอาการปวดข้อมือ เพราะว่าเป็นเมาส์ที่ใช้เพียงแค่นิ้วในการควบคุมทำให้ลดการเกร็งของข้อมือ ซึ่ง Logitech รุ่น MX Ergo เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความทันสมัย มีความแม่นยำ แล้วก็ใช้งานได้ลื่นไหล โดยตัวเมาส์ด้านซ้ายปรับยกขึ้นทำมุม 20 องศาได้ เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็สามารถลดการปวดกล้ามเนื้อลงถึง 20% เลยครับ รุ่นนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ที่ใช้ได้นานถึง 120 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วน interface การชาร์จจะเป็น Micro USB มีสายชาร์จแถมมาให้ภายในกล่องพร้อมใช้งานเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,899 บาท แล้วก็อันดับที่ 1 Logitech MX Master 3S รุ่นนี้อัปเกรดจาก MX Master 3 ที่มีการปรับปรุงในส่วนของ DPI สูงสุดที่สามารถปรับเป็นจากเดิม 4,000 เป็น 8,000 DPI รวมไปถึง USB รับสัญญาณ Wireless ที่เปลี่ยนมาใช้ USB Logibot แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ปุ่มคลิกแบบเสียงเงียบแทนแบบมีเสียงในรุ่นเดิม ปุ่มอำนวยความสะดวกในการใช้งานยังมีเหมือนเดิมที่ 8 ปุ่ม และสามารถปรับแต่งมาโครตามที่คุณต้องการได้ 6 ปุ่ม แต่การปรับแต่งมาโครปุ่มต่างๆ จะเปลี่ยนมาใช้เป็นซอฟต์แวร์ Logitech Option Plus แทน พร้อมเซ็นเซอร์คุณภาพที่ใช้งานได้หลากหลายทุกพื้นผิวเลยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 3,570 บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับเมาส์เพื่อสุขภาพที่นำมาแนะนำในคลิปนี้นั้นนะครับ บางตัวก็ออกมาแล้ว 2-3 ปีด้วยกัน แต่ในปี 2024 นี้ก็ยังน่าใช้อยู่นั่นเองนะครับ โดยเมาส์ในแต่ละตัวนั้นนะครับ เรียกได้ว่ามีครบทุกรูปแบบทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าอุปกรณ์อาจจะอำนวยความสะดวกหรือว่าคุณภาพดีแค่ไหน แต่การนั่งทำงานเป็นระยะเวลานานนับว่าส่งผลเสียต่อร่างกายอยู่มากเลยนะครับ ดังนั้นผมขอแนะนำให้คุณพักผ่อนโดยการออกกำลังกาย หรือว่ายืดกล้ามเนื้ออยู่บ่อยๆ ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ